ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับฟังให้ชัดๆนะมิถุนมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็พุธไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน มิถุนชะตาจะพลิกกลับนะครับให้พบกับความสำเร็จในเรื่องของงาน อย่างดี นอกจากพบความสำเร็จในเรื่องของงานอย่างดีแล้วดาวเจ้าตัวไปเป็นมหาอุดและเกษตรร่วมกับดาวอาทิตย์คู่สติปัญญา นะครับนั่นทำให้ชาวมิถุนนั้นจะมีไอเดีย ต่างๆมากมายนะครับที่จะเอามาทำเป็นเงินเป็นทอง ยังรวมความไปถึงเรื่องของอาชีพที่2นะชาวมิถุนใครที่ มีแพลนอะไรไว้ ตั้งใจอยากจะทำและยังไม่ได้ทำเนี่ย ขอให้เริ่มได้เลยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเพราะว่าดาวพุธเนี่ยดาวเจ้าตัวของคุณเนี่ยไปเป็นเกษตรมหาอุดเนี่ยแล้วก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วย นะครับแสดงว่าคุณหยิบจับอะไรจะ success จะได้ผลดีขอให้มิถุนตั้งใจนะครับพาตัวเองไปอยู่ในอาชีพที่2หมายว่าทำอาชีพที่1นะ1ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำ2ด้วย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นสูงมากชาวมิถุนทุกท่านบอกเลยในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวศุกร์เองก็โคจร นะครับตีโกนเขาเรียกตีโกนทำมุม120องศากับลัคนามิถุนดาวศุกร์ได้เกษตราธิบดีนะรู้สึกว่าชาวมิถุนในเดือนกันยายน มันจะมีพลังงานมี energy อะไรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นอะไรที่ชาวมิถุนนั้นนะครับมีความรู้สึกถึงความมุ่งมั่นในเรื่องของงานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยนะมิถุนต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับ นะอย่าประมาทนะชาวมิถุนทุกท่านระวังระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพฤหัสก็ได้มีการขยับนะไปอยู่ในเรือนมรณะมิถุนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยดี ติดต่อต่างประเทศเนี่ยดีมีความสำเร็จ อะไรที่ใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เยอะสำเร็จส่วนในเรื่องความรักนะมิถุนต้องระวังนิดนึงนะคืออย่างนี้ดาวความรักโคจรไปอยู่กับดาวเสาร์อ่ะคนรักเก่ามีโอกาสจะกลับมาแต่ก็กลับมาแล้วก็ไม่รู้สุขหรือทุกข์นะคงทุกข์บ้างสุขบ้างมั้งเอ้ย นะครับมีโอกาสคนรักเก่าจะหวนกลับมานะชาวมิถุนไปดูให้ดีนะครับแต่แม่ก็คงมาทั้งสุขทั้งทุกข์อะเพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่กับเสาร์นะแต่เรื่องอื่นนะดีโดยเฉพาะเรื่องอาชีพที่2รายได้ที่2นะ ไปดูเหอะมิถุนน่ะ การเงินยังคล่องตัวอยู่นะครับก็ระวังสุขภาพนิดนึงแต่ว่างานการงานดีตลอดราบรื่นตลอดนะขอให้สบายใจได้ นะครับมีความสำเร็จอย่างสูงพลังมาเยอะเลยในช่วงเดือนไอ้กันยายนน่ะนะก็ขอให้โชคดีนะชาวมิถุนนะ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี